คุณไม้ถูพื้นครับได้ยินนะครับคุณไม้ถูพืน้คนคนุณไม้ครับัม้ถูพื้น,นครับไดยินไหครับคุณไม้ถูพืน้น คุณไม้ถูพื้นครับได้ยินไหมครับคุณไม้ถูพื้นคุณไม้ถูพื้นครับได้ยินไหมครับคุณไม้ถูพื้น คุณไม้ถูกครับคุณไมถูพนครับได้ยินครับคุณไม่ถูพื้นคุณไมครับคุณไม่ถูพื้นครับได้ยินครับคุณไม่ถูพื้น คุณไม้ถือพื้นครับแต่ไม่จริงนะครับคุณไม้ถือพื้น